ใครที่มีคนรู้จักป่วยเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับคงเคยได้ยินวิธีการรักษาที่เรียกกันว่าการทำบอลลูนครับแต่การทำบอลลูนให้หัวใจนั้นคืออะไรไปชมกันครับ การทำบอลลูนเป็นการขยายเส้นเลือดหัวใจบริเวณที่มีการตีบตันให้ถ่างออกครับเพื่อให้เลือดไหลผ่านได้สะดวกขึ้น การทำบอลลูนไม่ต้องผ่าตัดนะครับเพียงเจาะช่องที่ขาหนีบเพื่อสอดสายยางเข้าไปจนถึงบริเวณที่เส้นเลือดมีการตีบแล้วถ่างให้เส้นเลือดส่วนนั้นขยายโป่งออกด้วยวิธีการปั๊มลมครับ ในผู้ป่วยที่รักษาด้วยการทำบอลลูนร้อยละสามสิบจะมีโอกาสที่เส้นเลือดกลับมาตีบอีกครั้งภายในหนึ่งปีนะครับปัจจุบันนี้คุณหมอจึงมักใช้ตะข่ายลวดเล็กๆที่เรียกกันว่า stent ซึ่งสามารถขยายใหญ่ขึ้นได้ครอบบอลลูนอีกชั้น stent จะเข้าไปขึงค้ำตัวอยู่ที่เส้นเลือดครับเพื่อไม่ให้เส้นเลือดกลับมาตีบได้อีกครั้งหนึ่ง ด้วยวิทยาการทางการแพทย์ที่ก้าวหน้าในปัจจุบันนี้ช่วยให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างมากเลยครับ